ใหญ่ก็จะโอเคแล้วล่ะตามเรื่องกฎตามเรื่องอะไรก็จะโอเค แต่ลืมไปนิดนึง KYC ลืมให้เราถอดหน้ากากอันที่หนึ่ง อ่ะอันที่สอง ก็คือค่าเบี้ยประกัน ไม่ได้ถามเราว่าเราจะทำยอดวงเงินเท่าไหร่ลืมถามเราด้วยความตื่นเต้น ใช่ป่ะโอเคแล้วก็ ระดับความเสี่ยงของกองทุนที่เราเลือกไม่ได้บอกเราว่าความเสี่ยงเรานั้นเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเพราะคิดว่าลูกค้ารู้อยู่แล้วเนื่องจากลูกค้าเล่นอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องอัตราแลกเปลี่ยนไม่ได้พูดถึง แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือคนอนุมัติในการทำซุปไม่มี ต้องมีคนอนุมัติในการทำซุปด้วย แล้วก็ ช่องทางร้องเรียนบอกหมดแล้ว ก็คือไม่เร่งรัดโอเค PDPA ไม่มีให้เราเซ็น แล้วก็ข้อมูลที่ยินยอมทางไม่ได้ให้เราเซ็น fact sheet ไม่ได้ให้เราเนี่ยแค่นั้นแหละ หลักๆก็คือตรงจุดนี้คือต้องให้ fact sheet คืนให้เราด้วย เราไม่มีเอกสารให้เขามาเลย แล้วลืมถามว่าเราชำระเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตแค่นั้นแหละตรงนี้สำคัญโอเค